ใครมาปลุก เคาะประตูอืม นี่ขึ้นมารอบสองแล้วนะเนี่ยจะให้ลงไปให้ได้เลย ใช่ไหม อืมไป เฮ้ยยังไม่ไปโอ้ยวันนี้พี่ยศนอนเยอะมากนอนไปเก้าชั่วโมงกว่าครับรู้สึกว่ากูจะต้องกลเยอะมากแน่ๆเลยว่ะเมื่อคืนคือบางครั้งแบบเราตื่นมาเรารู้สึกว่าคอมันเจ็บๆบวมๆโดยไร้สาเหตุอะเพราะว่าเราก็ปกติสบายดีอะแล้วก็สังเกตดูหลายทีคือผ่านวันไปเอ้ยมันก็จะหายอะก็น่าจะเป็นเพราะว่าเอ้ยกูกลดังแน่เลยไอ้มัม
Hi morning
โอ้ดูนาฬิกาก่อนเลยนะ
ใช่แล้วเผื่อพูดผิดแต่ก็ผิดอ่ะ เพราะมัน
Morning อ้วนกำลังทำอะไรครับ
ซอยต้นหอม
ซอยทำไม
จะทำปลานึ่งซีอิ๊ว
โอ้สวยเชียวนะ
ใช่
นี่คนทำเนี่ยสวยเชียว
โอ้โหถ่ายเสยขนาดนี้
อืมสวยมาก
หั่นไป ยืนหั่นไป
ยืน ยืนทำ
<laughs> โอ้ย <laughs> ไปกินข้าวไป
พูดเหมือนเมื่อวานเดะครับทีแรกวันนี้ตื่นมาว่าจะทำไข่ทำไส้กรอกกินเจอก๋วยเตี๋ยวอนามัยเข้าไปกูกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า <laughs> ไปแกก๋วยเตี๋ยวกิน
ของมาส่งอีกแล้วครับ นี่ขอบคุณพี่อิสระโปรโมทเสื้อให้อ่าเสื้อของรอบที่แล้วครับ เป็ดกับเคนะฮะอันนี้เขาก็ทำเสื้อรุ่นพิเศษมาขอบคุณอิสระนะครับ ในคอนเซปต์ Freedom is me อิสระเป็นของฉัน ฉันเป็นอิสระ โอ้โห เฉพาะฉันเลย ขอบคุณครับ โอ้โห Freedom is me โอ้โห น่ารักมาก ลายแทงก็ร้านเป็ดเลยครับผม ไปติดตามกันได้ ปรากฏว่าหนูอยากได้รุ่นนี้ครับพี่ <laughs> บอกว่าทำให้พี่อิสระโดยเฉพาะ แต่หนูอยากได้รุ่นนี้ครับพี่ ถ้ามีใครอยากได้ก็ที่ร้านขายไปเลยก็ได้นะเผื่อมีใครอยากได้รุ่นอิสระ อันนี้อะไรเอ่ยปึ๊บโอ้โห รูปแรกรูปนี้เลยครับทำไมรูปนี้คนใช้บ่อยจังเลยอ่ะเดี๋ยวต้องไปถ่ายแบบเท่ๆบ้างแหละบ้าๆบอๆคนไม่ค่อยเอาไปใช้เนาะสวัสดีค่ะคุณอิสระคุณอิสระมากที่ให้โอกาสตอบรับร้าน Crispy Moody นะคะทางร้านมีกำลังใจเป็นอย่างมากทางร้านขออนุญาตแนะนำสินค้านะคะ Mix Snack นะครับเป็นขนมทานเพื่อสุขภาพสำหรับคนชอบทานขนมค่ะมันหวานหลากชนิดไม่ใส่ผงชูรสนะคะมีด้วยกันสี่รสบาร์บีคิวเชดดาร์ชีสแล้วก็ sour cream and paprika กระปุกละห้าสิบห้านะครับผมโอ้เขาแพ็คมาดีมากเลยนะแพ็คมาเหมือนแอปเปิลเอาละมีอะไรกินไว้ดู Netflix แล้วเฮ้ยเมื่อคืนดู Come and See เว้ยโคตรดีดีมากนั่งดูแบบโอ้โคตรดีตั้งคำถามมุมมองแบบสรุปธรรมกายกับพุทธที่แบบไปขูดขอหวยมันต่างกันยังไง ไม่ต่างสุดยอดโคตรดีโคตรดีดูแล้วดีมากกินรสอะไรก่อนดีอิสระกินรสนี้ก่อนแล้วกันเนี่ย sour cream แพ็กเกจดูดูดีไหมดูน่ารักเนาะชิมชิมชิมแม่ อืม อืม ดีนะ อืมไปตามกันได้ครับร้านนี้เลย มาเริ่มวัน mission ไปเปลี่ยนยางรถ
โอ้วันนี้เส้นใหญ่นะเสียดายเราไม่มีหมูกระจกหรือว่าหมูกรอบแต่ไม่เป็นไรแค่ความเปรี้ยวของก๋วยเตี๋ยวก็เพียงพอเมื่ออาหารของท่านท่านพร้อมผมจะทำการป้อนท่านโปรดจงรับประทานฉันด้วยมโนคติสุดพิสมัยจัดไปหมูสดและลูกชิ้นอาม
ลูกมีคำ
ว่าไงครับแม่
ปกติลูกชอบกินเนื้อใช่ป่ะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวอนามัยเนี่ยลูกไม่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินแต่ก๋วยเตี๋ยวหมู
กินสองอย่าง
อ้าวเหรอ
อืม
แม่ก็เลยไม่เคยสั่งอย่างอื่นเพราะเห็นลูกสั่งหมูแม่ก็เลยสั่งแต่หมูให้
เพราะว่าเนื้อของเขามันเป็นเนื้อใบพาย
น่องลาย น่องลาย
เออใช่
มันก็มีเนื้อสดด้วยนะ
ก็ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าเนื้ออร่อยมากเป็นบางครั้งแต่หมูอร่อยเกือบมากทุกครั้งก็เลย standard ที่หมูใช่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 ไปกินข้าวก่อนนะครับ
เอาชัวร์ๆไว้ก่อน โอเค
ลืม รีบเกิน เขียนสั้นๆ
ถึงแล้วครับผมเปลี่ยนยางมียางอยู่ยี่ห้อเดียวให้เลือกตอนนี้ก็ช้อปปิ้งก่อนจะแตกอะไรเพิ่มวะเสียตังค์อีกแล้วมีของหน้าใส่ตั้งเยอะตั้งแยะโอ้ยตายแล้วเรา
โมโม่ครับ
เฮ้ยเสียงใครกดออดวะ พี่จะกินข้าวเสร็จพี่จิ๋วยังถามเลยว่าตื่นยังวันนี้แม่งโคตรเบลอร์เลยว่ะมึง ปะดุปะดุม อ่ะกาแฟมาจัดไป สะอาดเรียกผมว่าคุณนายสะอาด นั่นน่ทำนี่เดี๋ยวเดี๋ยวโต๊ะเปื้อนเนี่ยเป็น สุดยอดช่วงสองเดือนมาเนี่ยทำเราแบบไม่อยากออกจากบ้านคือไม่อยากออกจากบ้านจริงๆเว้ย เออแมวไม่บ่นไม่เป็นคนขี้บ่น clean and clear อืมเออประหลาดดีแต่ยังไม่ชินพี่จอร์จได้นี่มาคือทุกทีเราก็จะใส่คาราเมลเราจะใส่บัตเตอร์สกอตอย่างขวดที่พี่จอร์จบ่อยสุดเนี่ยคือไอ้นี่ crème brûlée เนี่ยอันนี้เพิ่งลองอันใหม่คือ white choc คือปกติพี่จอร์จไม่กินมอคค่านะแต่พอเห็นมันเป็น white choc แล้วเราชอบกิน white choc ใช่ไหมก็เลยเออลองดูแต่มันก็ยังคงมีความเป็นมอคค่าอยู่นิดหน่อยนะยังแปลกๆอยู่โอ้แต่อร่อยฝีมือไม่เคยตกเลยโอ้ปลาน่ากินมากเลยโอ้โห เฮ้ยนี่ต้องมาแชร์สูตรในรายการ เจ เจ Cooking ซะแล้ว
เจเจคุกกิ้งไม่มี
เฮ้ยมีอุปกรณ์ด้วย
ใช่
ทำขายไหมอ้วน
จะมีคนซื้อเหรอ
นั่นแน่อย่าดูถูกอย่าดูถูก อย่าดูถูกฝีมือตัวเองขนาดนั้น
<laughs> ชอบทำแจก
อืม
เจ้ย
ชาโคชาโคโนเลยชาโคหันมาทางนี้
สบายไหมเพื่อน
ได้เลิกศพอารมณ์แกะซอง อืม อ๋อฉันเห็นโลโก้แล้วนี่ <laughs> นี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่พี่จอร์จให้ในใจเลยว่า จะต้องเป็นตัวที่คนพูดถึงต่อๆกันไปคือปกติแล้วคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับมันมีมากมายหลายทรงมาก พี่จอร์จขอเรียกรวบๆเลยก็คือ หกสิบ เจ็ดสิบ ที เค แอล แล้วก็ full size แล้วกัน คือจริงๆแล้วทรงมันมียิบย่อยมากกว่านั้น แล้วพี่จอร์จเนี่ยเป็นคนที่ตัวเองแม่งกูกล้ามั่นใจเลยว่ากูเนี่ยใช้ หกสิบ ไม่รอด หกสิบ เนี่ยคือไม่มี function key ไม่มี numpad อันนี้คือ หกสิบสำหรับกูนะมันเป็นคีย์บอร์ดทรงที่สวยที่สุดเว้ยเพราะว่ามันดู simple ที่สุดและมันเล็กที่สุดเพียงแต่ว่าตัวกูเองมั่นใจมากว่ากูใช้ไม่ได้ non function key คือกู non function เหมือนกันสมองอะตัวนี้คือ หกสิบ ที่เห็นแล้วรู้สึกว่า โอ้โห กูต้องพยายามลองใช้มันสักครั้งว่ะ อืมเกรดหกห้าศูนย์นี่โลโก้ยี่ห้อเป็นวิบวับด้วยไหนเป็นยังไง มาดูมีอะไรบ้างโอ้แต่จริงๆไม่อยากแกะแบบ full unbox เลยว่ะ รอไปดูเต็มๆในนั้นแล้วกัน แต่เอาเป็นโอ้ยงานดีกระดาษแข็งหนา นี่สิ อย่างนี้สิ น่าเก็บของมีดีไซน์ เอาแต่ตัวบอร์ดแล้วกันนะครับ อ่า ปุ๊บ โอ้แม่เจ้า ชื่อคือเนี่ยครับมันเป็นทรง หกสิบ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าโมดูลเฮ้ยข้างหลังมีสวิตช์ด้วย เป็นบลูทูธเหรอ เฮ้ยมีไฟ indicate แปลว่ามีบลูทูธเหรอ คือพี่จอร์จเนี่ยไม่ได้อินเรื่องบลูทูธเลย เพราะว่ารู้ว่าตัวเองไม่ใช้ อ่ะ นี่คือเคสใช่ไหมครับ พี่จอร์จเลือกสีดำเพราะว่าพี่จอร์จไม่มีสีดำ ปกติแล้วพี่จอร์จชอบคีย์บอร์ดสีสัน แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าต้องมีสีดำสักตัว แล้วคิดว่าดีไซน์ของตัวเนี้ยมันเหมาะกับสีดำ ทีนี้มาดูโมดูล โมดูลก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ครับ แพ็คอยู่ในโฟม นี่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  เชี่ย อันนี้คือโมดูลนะครับ ที่อยู่ใส่ข้างบน นี่ดูแผงวงจรข้างหลังนี่แล้วตรงเนี้ยมันเป็นจอดิจิตอลอนาล็อกสมัยก่อนดิจิตอลอนาล็อกฟังดูโคตรตลกเลย เหมือนจอตัวเลขตัวอักษรสมัยก่อนอะพอมันเปลี่ยนโมดูลปุ๊บใช่ป่ะอ่ะ อีกอารมณ์หนึ่งเลยกระชากเลยมาดูโมดูลต่อไป อันที่สามคือจำได้เลยตอน pre อ่ะคือของพวกนี้มันจะ ไอ ซี ก่อนใช่ไหมครับ ไอ ซี คือ interest check ก็คือแบบว่ามาโพสต์อยู่ใน commu ว่า เฮ้ย มีโปรเจกต์อะไร ดีไซน์เป็นยังไง คอนเซปต์คืออะไร อันนี้คือ ไอ ซี เสร็จแล้วพอ ไอ ซี แล้วคนทำเขารู้สึกว่า เฮ้ย feedback ดีมาก โรงงานก็ทุกอย่างโอเค เขาก็เริ่มทำพอเขาเริ่มทำเขาถึงจะเปิด จี บี จี บี ก็คือ Group Buy นะครับผม อย่างอันเนี้ยตอนที่แบบ ไอ ซี อ่ะ แล้วแบบโหคือเห็น ไอ ซี ก็แตกแล้วนะ เอาแล้ว พอมา group buy จริงๆ ราคาออกมาเว้ยโหทำราคาสวยมากราคาดีมากแบบเห็นราคาแล้วแทบอยากจะตะโกนบอกทุกคนว่าเนี่ยถ้ามึงจะเข้าวิคีบอร์ดนะมึงซื้ออันนี้มึงซื้ออันนี้ พอกดเองเท่านั้นแหละ มันจะอยากได้โมดูลเยอะมาก งานแม่งโคตรดีเลยเว้ยมึง อันเนี้ยคือไฟวิ่ง คนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย พี่จอร์ดพี่เคยบอกไม่ใช่เหรอ พี่ไม่อินไฟ กูไม่อินไฟตรงตัวอักษร แต่อย่าง CyberBoard ไฟอยู่ที่อื่นเลย ไฟเป็นการตกแต่งเป็นดีไซน์อื่นไปเลย อันเนี้ยก็แล้วแต่ตัวแล้วแต่ดีไซน์ grid มันดีอย่างนี้ แล้วไฟมันวิ่งโคตรสวยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู อ๋อ เมื่อกี้พูดไม่จบ ข้อดีก็คือนั่นแหละ พอมัน group by เปิดขึ้นมา เห็นโมดูลเนี่ย โอ้โหแม่งทำโคตรดี ดีไซน์มันเยอะมากเว้ย โคตรเยอะไอ้ข้างบนที่เปลี่ยนได้เนี่ย แล้วมึงจะเสียค่าข้างบนนั้นมหาศาลจนคีย์บอร์ดที่ราคาสวยงามกลายเป็นมหาแพงไปในทันใด เร่จบการ preview รอรับชมการรีวิว ในอนาคตอันแสนกลางๆ ไม่สั้นและไม่เร็วไปอิสระซ่อมรถเป็นไง
ต้องทิ้งไหมเพื่อน ไปแล้ว ถอดออกมาแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตะแกรงหลังเลยนะฮะ สีเงินเงินแยกชิ้นส่วนแยกชิ้นส่วน ใส่แล้วใส่แล้ว มาแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเปลี่ยนยางใหม่ครับยางใหม่ อิสระเปลี่ยนอันนี้ไปครับผม แล้วก็เปลี่ยนจุกนี่อิสระเปลี่ยนจุกนะครับ สรุปความเสียหายนะครับ ก็คือเปลี่ยนไอตัวจุกนั้นนะครับ เปลี่ยนยางสองคู่หน้าหลังนะครับ แล้วก็ใส่ตะแกรงทั้งหมด ห้าพันสามร้อย หนักหนักเลยเอาเรื่องเลย เปลี่ยนไว้ใช้งานนะฮะ ขอบคุณครับอ่ะขับขี่ปลอดภัยครับ เสร็จ mission กลับบ้าน
ตั้งแต่พี่ฮ่องเต้กลับมาทำวาดแลกกันสัตว์นี้ พี่จอก็ร่วมทำด้วยทุกวันแล้วก็รู้สึกว่า เชื่อมันเป็นการบังคับให้เราได้ใช้ creativity ที่ดีมากเลยนะ ฉะนั้นต่อให้คุณจะรู้สึกว่าคุณนั้นวาดรูปไม่เป็นก็ตามนะครับ แต่ว่าอยากให้ลองดูโปรแกรม Paint ก็ได้โปรแกรมอะไรก็ได้เว้ยที่เราวาดได้อะไม่ต้องไปแข่งกับใครอะเราก็แค่นั่งวาดของเราไปแล้วเราก็เอ๊ะเดินทำตรงนั้นเราทำตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือของพี่จอร์จวันนี้ครับ และแน่นอนครับ รูปมันบอกอยู่แล้วครับ โจทย์วาดแลกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ กาละเบิดเวลา
เอามอไซค์ไปซ่อมเสร็จแล้วนะครับ วันนี้อิสระมีโปรเจกต์มานำเสนอครับ ถ้าใครมีเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆ ช่วยบอกต่อหน่อยอิสระอยากได้กระเป๋าสำหรับใส่กล้อง vlog เพราะตอนนี้ใช้กระเป๋าผ้าอยู่เนี่ยใช้ไอตัวเนี้ย Sony ZV-one บวกขาเนี่ยมันก็ใส่ลงไปเลยนึกออกใช่ปะคืออิสระโมโหมาหลายปีแล้วต้องเรียกว่า สี่ ปีแล้วแหละ เราใช้มาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มีกระเป๋ากล้องที่มันพอดีเลย อิสระใช้อันนี้มา ก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอดี อันเนี้ยมันก็แบกได้หมดแหละ แต่ทีนี้เนี่ยเราอยากได้อันที่มันแบบควักใช้ง่ายๆสำหรับ vlogger เลยนะฮะก็คือ สี่ห้า ปีมาแล้วนะครับที่เราจะเห็นเซตนี้นะครับที่มันเห็นทั่วไป อันนี้ก็คือเซตของ Casey Neistat นะครับที่เขาเป็นคนใช้เซตนี้แล้วมัน work และคนก็ใช้กันทั่วโลกโดยการทำอย่างนี้ แล้วก็ถือ vlog ไป ซึ่งอีเซตเนี้ยถ้าจะต้องใช้เนี่ยผมก็สงสัยเนี่ยมีไมค์เลนส์ใหญ่ๆ แล้วเวลาเก็บอ่ะมันเก็บในนี้ไม่ได้ ในนี้มันเล็กเนี่ยจะเสียบไปไงมันขามันไอ้นี่หมดและไอ้เนี่ยมันก็โดนกระแทก มันควรจะมีกระเป๋าสำหรับ vlogger โดยเฉพาะแล้ว ติดต่อมาหน่อยนะครับ ดี เอ็ม มาหา ไอ จี อิสระเลย เรามาออกแบบด้วยกัน ผมขอแค่ว่าร่วมกันออกแบบอีกอันนึงก็กล้องเล็กที่ใช้อยู่นี้ ตอนนี้อยากได้ที่ใช้สำหรับกล้องเล็กนี้มาก ฝาก mission นะครับ ใครที่ออกแบบกระเป๋าออกแบบอะไรมา มาคุยกัน มาทำอันนี้กันดีกว่า แยกย้ายครับ มาฝากไว้แค่นี้ เฮ้เอามอไซค์ไปซ่อมมาวันนี้ทำพิธีเรียกฝนดีกว่าครับผม คอยดูพรุ่งนี้ฝนตกล้างเสร็จก็เช็ดก่อนนะครับเช็ดก่อนเช็ดน้ำออกก่อนแล้วเดี๋ยวจะใช้สเปรย์ทำความสะอาดกับเคลือบสีรถที่คุณอ๋อมให้มาเดี๋ยวใช้ตัวนี้เช็ดนะฮะ เคลือบต่อใช้อันนี้เคลือบต่อ เฮ้ยโดนรอยมีรอยอันนึงอ่ะโอ้โหอุตส่าห์สบายใจนะครับทำเสร็จแล้วแต่ไปเจอนี้ครับเซ็งเซ็งมากนี่ นี่สีถลอกไม่รู้ถลอกตอนไหนโอ้ ทำไงดีโอ้เห็นแล้วหงุดหงิดเลยวันนี้นึกว่าจะสบายใจแล้วนะตรงนี้ต้องขอความช่วยเหลือแล้วครับใครที่รู้วิธีซ่อมไอ้จุดเล็กๆเห็นไม่ได้อะเห็นแล้วรู้สึกแบบไม่สบายใจอะใครรู้วิธีหรือร้านไหนที่เขารับเออแค่นั้นอะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าต้องไปทำร้านไหนอุตส่าห์ทำเสร็จโอ้เนียนๆนะ โอ้ตาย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  โอ้โหโอ้โห เกลี้ยงแม่น้อยแม่น้อยเหมานี่ดูครูประทีปนี่ข้างหน้านี่สามกระป๋องเลยนี่
กินนู่นเลยค่ะ
โอ้ กินหมดเลย
อร่อยค่ะ
กินกับครูประทีปอะอร่อย
อืม
เพลินเลยนั่งกินไปคุยไป
คุยไป
ไปไปหมดหมดอิสระเพิ่งกินไปได้นิดเดียว ไม่ทันแล้ว